ผู้ชมครับเที่ยงนี้มีความคืบหน้าเหตุอาคารโรงแรมสยามบีชรีสอร์ทอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดถล่มเมื่อเช้านี้นะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนนะครับแล้วก็ยังติดอยู่ใต้ซากอาคารอีกหนึ่งคนล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่กำลังเร่งช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ มีรายงานนะครับว่าฝนที่ตกหนักที่เกาะช้างจังหวัดตราดทำให้ดินทรุดตัวส่งผลให้อาคารสองชั้นของโรงแรมสยามบีชรีสอร์ทถล่มลงมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับขณะที่นักท่องเที่ยวกำลังพักผ่อนทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนครับ ในจำนวนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยระบุว่าเป็นเด็กอายุสามปีต่อมากำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยกู้ภัยและชาวบ้านต่างได้ระดมกำลังรื้อซากอาคารที่เป็นซากปรักหักพังเพื่อที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ถูกทับอยู่ภายในนะครับล่าสุดครับสามารถช่วยออกมาได้แล้วแปดคนรวมทั้งเด็กคนดังกล่าวและแม่ของเด็กด้วยและยังคงเหลือที่ติดอยู่ใต้ใต้ซากอาคารอีกหนึ่งคน นายกำธร เวหนะนายอำเภอเกาะช้างระบุว่าเบื้องต้นทราบว่าอาคารหลังนี้เป็นโรงแรมสองชั้นมีสี่ห้องสร้างติดกับชายทะเลและภูเขาก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาและดินทรุดตัวทำให้อาคารทรุดลงทั้งหมดครับคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการก่อสร้างที่ไม่มั่นคง ช่วงนี้ครับไปสอบถามความคืบหน้าล่าสุดนะครับกับคุณที่คำพรจารุภูมิครับรักษาการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดครับ หัวหน้าที่คำพรครับความคืบหน้าล่าสุดครับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับความคืบหน้านะคะตอนนี้นะคะเอ่อขอแจ้งข่าวว่ามีผู้เข้าพักนะคะแปดท่านค่ะไม่ไม่ใช่สิบท่านนะคะจากการตรวจสอบแล้วนะคะแปดท่าน
ครับ
จากแปดท่านเนี่ยค่ะเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะเป็นเพศหญิงนะคะ
ครับ
แล้วก็อีก เจ็ดท่านเนี่ยค่ะเจ็ดท่านเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งรายอีกเจ็ดท่านเนี่ยทั้งหมดที่ติดอยู่ใต้อาคารได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้วค่ะยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ครับและผู้ที่ถูกช่วยมาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไหนครับ
ส่งไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราดแล้วค่ะ
ตอนนี้ทางญาติๆจะติดต่อยังไงได้บ้างครับไปติดต่อที่โรงพยาบาลเลยได้ได้ไหมฮะ
เออ ติดได้ค่ะหรือว่าจะมาติดต่อทางที่ว่าการอำเภอเกาะช้างก็ได้ค่ะ
สาเหตุของการถล่มของอาคารในครั้งนี้เกิดจากอะไรครับมีวิศวกรที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบแล้วหรือยังครับ
เอ่อตอนนี้ทางวิ โยธาธิการและผังเมืองตราดนะคะได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็จะต้องทำการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งค่ะเพราะทราบว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตกลงมาเป็นจำนวนมากค่ะอาจทำให้มีการดินทรุดตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ตั้ง สอบตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งเนี่ยก็ต้องต้องตรวจตรวจสอบให้แน่ใจเพื่อให้ทราบสาเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อาคารที่มีการก่อสร้างครับเพราะว่าในเบื้องต้นมีการรายงานว่ามีการสร้างอยู่ในพื้นที่ลาดชันพื้นที่ตรงนั้นครับที่ว่ามีการสร้างอาคารมีความลาดชันขนาดไหนครับเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดหรือไม่ครับ
ค่ะ อ๋อก็ก็ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ทางตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารทาง โยธาธิการและผังเมืองค่ะจะเป็นเป็นผู้ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ถามว่าเป็นเชิงลาดชันอ่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับมาตรการต่อไปครับในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าแนวทางครับที่จะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้เป็นยังไงบ้างครับหัวหน้าที่คำพรครับ
ค่ะมาตรการนะคะตรงนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะท่านโยธาธิการนะคะว่าให้ตรวจสอบความเสียหายสาเหตุที่เกิดนะคะแล้วก็ได้สั่งการให้ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทางเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพมจ.จังหวัดตราดป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดท่านนายอำเภอนะคะหน่วยงานด้าน บรรเทาทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยกู้ภัยกู้ชีพของจังหวัดตราดนะคะได้ ระดมสภาพกำลังนะคะเพื่อที่ทำการสำรวจและก็จดรายชื่อตอนนี้เรายังไม่ทราบรายชื่อนะคะว่าเป็นอายุเท่าไรแล้วก็เป็นเพศชายหรือหรือเพศหญิงนะคะเพราะว่าเราต้องเร่งนำผู้เจ็บป่วยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดก่อนค่ะสำหรับรายละเอียดเราจะไปตรวจสอบกันที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับแล้วตึกข้างๆหรือว่าโรงแรมข้างๆครับยังคงต้องมีการเฝ้าระวังอีกหรือไม่ฮะ
ตึกข้างๆค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวทางท่านนายอำเภอนะคะ ก็จะมีการสั่งการให้ทางท้องถิ่นนะคะโดยที่เป็นผู้รับผิดชอบในพื้นที่ของเกาะช้างตรงนี้ค่ะต้องมีการดูควบคุมกันอีกครั้งค่ะต้อง ทำตามกฎหมายให้ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายค่ะ
ครับหลังจากเหตุการณ์นี้แล้ว สามารถที่จะช่วยผู้ที่ติดอยู่ในใต้ซากมาแล้วฮะเจ้าหน้าที่มีการวางแผนจะปฏิบัติงานยังไงต่อไปครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็เพิ่งจะเหนื่อยล้ากันออกมาจากจากในพื้นที่นะคะก็เดี๋ยวคงจะนัดประชุมท่านผู้ว่านะคะหลังจากทานข้าวนี้แล้วท่านผู้ว่าจะนัดประชุมเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกครั้งค่ะก็ช่วงประมาณบ่ายโมงค่ะ
ครับครับเบื้องต้นตรวจสอบเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะเพราะตอนนี้ ค่ะผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดท่านบัญชาการด้วยตัวเองอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
นายชนะเอี่ยมแสงค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณที่คำพรจารุภูมิครับซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าสำนักการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้มีการรายงานมาว่าในเบื้องต้นครับสามารถที่จะช่วยผู้ที่ติดอยู่ในใต้ซากอาคารที่ทับลงมาได้หมดแล้วนะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนด้วยกันจากตัวเลขที่แจ้งไปว่านะครับมีผู้ที่พักอาศัยอยู่สิบคนแต่ว่าตอนนี้นะครับมีการรายงานยืนยันมาแล้วนะครับว่ามีคนที่พักอยู่ในนั้นแปดคนด้วยกันนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บเจ็ดคนตอนนี้อาการปลอดภัยอยู่ที่โรงพยาบาลครับสามารถที่ติดต่อไปได้ที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันครับในขณะเดียวกันทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงพื้นที่ไปบัญชาการในพื้นที่ด้วยตนเองด้วยนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ